สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ถ้ามันดีดราคาขึ้นไปว่าส่วนลดหมดนะครับ อีก2คน
อีก2คนสุดท้ายจ้ะ
พอสครับมันเหลืออย่างละ150กว่า
อีก2คนสุดท้ายราคาปกติ290วันนี้เอาไปเลย205 บาทลดแบบคูปองส่วนลด85
หม
บาทอะ
ดก็คือหมดแล้วนะ
คูปองส่วนลด85 บาทค่ะ
สครับนะหมดก็คือหมดแล้วนะ
มา พี่ๆหมดแล้วหมดเลยนะรอบนี้นะ
สั่งตุนไว้นะ เดี๋ยวข่าวใสไม่ทันสงกรานต์นะครับ
2ค่ะ2คนค่ะอีก2คนจ้า อีก2คนค่ะ
อีก2 คน
อีก 2คนสุดท้ายราคาดีมากใช่ค่ะพี่ยิน205 บาทเท่านั้นค่ะ จิ้มเอาเลยนะ205 บาทนะคะ
ราคาดีมากค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะ จบ หมดแล้วราคาดีดขึ้นเป็น290เรียบร้อย ราคาดีดขึ้นเป็น290เรียบร้อย
หมดอายุ
ใช
ความ
่
หมดแล้ว
มีใครไม่ทันไหมเอ่ย
ยังไม่ดิด
ได้ทันพอดียินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยหมดไวจังเลยใช่ค่ะราคานี้ไม่หมดไวไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่ๆราคานี้คือแบบว่าสุดๆนะคะ ราคานี้คือลดให้แบบสุดๆเลย
สุดๆแล้วบ่
ใช่
สุดเต็มที่แล้วเหรอ
ใช่เต็มที่แล้ว ให้มันอยู่ในหลัก200เหอะทุกคนอย่าให้มันเป็นอยู่หลัก100เลย กำไรร้อยหลอมากเดี๋ยวมันไม่ได้ค่าส่งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ค่าส่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อนนะต้นทุนมันมาเท่าไหร่หนูก็ลืมหนูเหมือนจดไว้อยู่
บนล่างก็มีไหมเนี่ย สวัสดีครับ เมื่อวานมีใครถูกเลขไหม ไม่มีเนาะ ของพี่สี่ชุดยังมาไม่ถึงเลยค่ะเดี๋ยวก็ถึงครับคุณพี่คุณพี่ซื้อเก็บไว้เลยเดี๋ยวมันจะไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะ ไม่เดี๋ยวติดใจแล้วจะไม่มีใช้นะ เดี๋ยวมันหมดนะคะคุณพี่ หนึ่งเซตเนี่ย290ถ้าวันนี้ได้คูปองส่วนลดก็คือกดไปเลยได้ถูก
ใช่
สวัสดีค่ะ
จิ้มในตะกร้าเลยนะคะพี่ๆอ่ะมีใครอยากได้อีกไหมราคาเมื่อสักครู่นี้ ใครอยากลองสครับธัญญาแล้วอยากได้ราคา สวยๆไหมจ๊ะ อยากได้ราคาสวยๆไหม
มีใครซื้อบ้างตะกี้ขอแสดงตัวหน่อยว่าตะกี้มีใครกดทัน
ใครกดไม่ทันไหมอะตะเกีย บางคนเขาก็ไม่แสดงตัวนะเอาจริง
เนาะแต่เขารักกด
ใช่
แต่เขาดูแต่เขาไม่เม้นแต่เขามาซื้อ
แต่ซื้อมาบ่เคยมีราคานี้โดยใช่ค่ะพี่กุ๊กไก่ อันนี้คือจะโละสต็อกด้วยนะคะพี่ๆ
เอาสต็อกออกให้หมดนะครับ
จะล้างสต็อกด้วยจ้าก็เลย
มันเหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะครับ
ใช่มันเหลือนิดเดียวเองนะคะให้มันหมดนะพี่ๆนะอ่ะจิ้มในตะกร้าใครอยากได้ราคาไหนพูดมา น้องเพิ่งไปมาแต่เพิ่งสั่งมาแต่อยากได้ค่ะมาไม่ทันได้เลยจ้ะ ร้องเพลงกาดำให้ฟังหน่อยน้องมันกาดำปีคู่เทียมเฮือนเพิ่นบ่ได้ลองโดนกันลงเด้ โอเค อยากได้จัดให้ค่ะ ทำคูปองให้อีกนะจ๊ะเอาตัวเองจะทำงี้หรอ
ไม่
ตกใจหมด
พิมพ์ไม่เลย
ให้คูปองอีก
ไม่ได้
ตะกี้85ไม่ใช่หรอ ให้คูปองอีกนะคะ อ่ะไปแล้วเรียบร้อยรอนะทุกคนนะ 15.00 น.ราคาจาก290จะได้ราคาไหนเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ แรนดอมเลยปึ้ง
ถ้าใครคิดว่าถ้าใครได้ส่วนลดถูกแล้วรีบกด
ใช่ใครได้ราคาที่แบบถูกมากๆรีบกดเลยนะคะทุกคน
อย่างบางทีอาจจะได้แบบ อาจจะอันนี้เรากดดีไหมบางทีก็แบบส่วนลด มันต่างกันเนาะ
ใช่ จิ้มในตะกร้าเลยนะจ๊ะพี่ๆรอดูนะ จากราคา290จะเป็นราคาไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่วันนี้รีบจิ้มเอาเลยนะตัวเองให้5คูปองเองเหรอ อ่ะ5คูปองจ้ะ
เพราะราคามันสูง
5คูปองราคานี้ได้ไม่เยอะนะทุกคนนะ
เพราะส่วนลดมันสูง
ไม่ใช่ท้องแล้วติ
นอนทั้งวันเลย ยิ้มดิ ตาลอยเลย เปิดเสียงดิ
เป็นยังไง
โอ้ง่วง
อาการตึงแปลกมากเลยรู้ไหม
อาการแปลกมากเลยรู้ไหมว่า
เมื่อวานตึงก็หลับ
ผู้ใด
วันนี้ตึงก็หลับตอนเที่ยงแล้วก็หลับตอนค่ำอีกเป็นชั่วโมง2
เออ
ชั่วโมงเลย
เขาง่วง เขาอาจจะตั้งลูกตัวเองอยู่ก็ได้
ไม่ใช่มาแล้วบอกกัน
210ค่ะ
210 บาทนะครับ กดเลย210 บาทมีแค่ห้า
จิ้มเลยทุกคน
ไม่ได้แค่5คูปองเท่านั้นนะครับถ้า5คูปองนี้หมดก็คือหมดเลย อาจไม่ได้ราคานี้แล้วราคามันจะต่างกันครับโค้ดส่วนลดแล้วแต่ครับ
ใช่จิ้มเลย210ขึ้นแล้วนะจ๊ะใครอยากได้รีบกดเลยกดรับสิทธิ์แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อด้วยนะคะ
มาขอผู้ติดตามหน่อย
210ถูกมากจ้าจาก290นะวันนี้แจกคูปองส่วนลดไปเลย80 บาท แจกคูปองส่วนลดไปเลย80 บาทรีบกดยืนยันสิทธิ์ค่ะ รีบกดยืนยันสิทธิ์นะคะ
ลูกกดยืนยันสิทธิ์นะคะ
80 บาทพี่ๆถูกมากถูกมากๆถูกมากๆวันนี้ใครอยากลองสครับนะกดดูได้เลยคูปองเหลืออยู่นะคะคูปองเหลืออยู่ ตอนนี้เหลือ4สิทธิ์แล้วค่ะ คนกดสั่งซื้อกดรับไปแล้ว1สิทธิ์เหลือ4คนสุดท้าย4คนสุดท้ายสำหรับราคา290เหลือ210 บาท290เหลือ210 บาททำจมูกทรงอะไรไม่ทราบเลยค่ะคุณหมอแบบจัดให้ตามทรงหน้าเลย
แคปไหมแคปไหม แคปไหม
บอก
แคปจมูกไหม
จิ้มได้เลยนะจ๊ะใครอยากผิวใสผิวสวยนะตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวขัดขี้ไคลดีมากนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของสิวที่กระสิวที่หลังมีกระมีโอ้ยมีกระมีจุดด่างดำนะคะแล้วก็มีสิวที่หลังแล้วก็ความแตกลายโอ้ยตัวเองอะ
วันนี้
ทำไม
ตั้งแต่เช้านะ
ใช่เอาแล้วจะให้ไลฟ์หรือจะให้ไปอาบน้ำ
ไปดิ แบบก่อน เอาอะไรเหรอ
แล้วจะลงเหรอ
ไม่ลง สั่งแล้วครับให้หนึ่งมะขามหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
480เหรอ
เห็นไหมเหลือ3 สิทธิ์สุดท้ายค่ะ เหลือ3 สิทธิ์สุดท้ายจ้าอ้าวทำไมเหลือ
เขาสั่ง480ไงเขาสั่ง400 580ไง
เหลือ 4 สิทธิ์
580 ส่วนลดนะ
4 สุดท้าย
เหลือแค่500นะครับ500 บาท
4 คน 4 คน ตอนนี้วันเสาร์แล้วก็ เงียบๆด้วยทุกคน
กด580จะได้ราคาเท่าไหร่ทุกคน น่าจะได้ราคาแค่500น่ารักจังค่ะขอบคุณครับ ราคาได้ราคา195 บาทได้ถูกจังเลย
จิ้มในตะกร้าเลย
แล้วอีกสองคนสุดท้ายนะครับ